สวัสดีครับ ชื่อหมูนะครับจากทำงานชลบุรีครับ วันนี้นะครับรู้สึกสนุกมากเลยนะครับ วิทยากรนะครับให้ความรู้ได้ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นกันเองครับ ผมชอบตรงที่ว่าวิทยากรนะครับอ่าไม่เหมือนท่านอื่น ตรงที่เขารู้ว่าควรพูดตรงไหนเล่นตรงไหน แล้วก็ชอบตรงที่เขามีการละลายพฤติกรรมของผู้อบรมก่อนว่าทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันปลอดภัยมันสนุกครับผมแล้วก็อาจารย์จะพยายามสอดแทรกความรู้เข้าเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยสุดท้ายปุ๊บเรากลับมาจำได้ตอนจบครับผมแล้วก็สามารถปรับใช้ได้ในอนาคตในสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆครับผมคิดว่ามันสามารถใช้ได้ทุกเรื่องของตัวเราเลยทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิตประจำวันเหตุการณ์ต่างๆครับเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเราคิดว่าปัญหาเจอปัญหาปุ๊บเราอาจจะเห็นทางตันแก้ไม่ออกหรือว่าคิดว่าทางแก้ปัญหามีแค่ทางหรือสองทาง แต่ในการเรียนครั้งนี้ครับเรารู้ว่าถ้าเกิดสมมติเราหยุดคิดสักพักหนึ่งปัญหาบางอันเนี่ยแค่เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน mindset ใหม่ซะมันก็จบอะไรเงี้ยครับดีขึ้นเรื่อยๆ